คู่บุญ คู่ชีวิต อรรถกถาภัททกาปิลานีเถรีคาถา จากพระไตรปิฎกพระอรรถกถา เล่มที่ห้าสิบสี่ หน้าหนึ่งร้อยสิบห้า ได้ยินว่าในกาลแห่งศาสนาของพระปทุมมุตตรพุทธเจ้า พระภัททกาปิลานีเถรี เกิดในเรือนแห่งตระกูลในนครหังสวดี รู้ความแล้วไปฟังในสำนักของพระศาสดา เห็นพระศาสดาทรงตั้งภิกษุณีองค์หนึ่งไว้ในตำแหน่งเป็นเลิศของภิกษุณีของผู้ระลึกชาติได้ จึงกระทำบุญญาธิการแล้วปรารถนาตำแหน่งนั้น และได้กระทำบุญจนตลอดชีวิต เมื่อเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็ได้ท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษย์โลก เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติขึ้น ได้เกิดในเรือนตระกูลในกรุงพาราณสี แล้วได้ไปสู่ตระกูลของสามี วันหนึ่งได้ทะเลาะกับน้องสาวของสามี เมื่อเห็นน้องสาวของสามีได้ถวายบิณฑบาตแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว เขาจักได้สมบัติอันโอฬาร จึงรับบาตรจากหัตถ์ของพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วเทภัตตาหารทิ้งเสีย เอาเปลือกต้มใส่จนเต็มบาตร แล้วถวายทานแทน มหาชนต่างติเตียนว่า นางคนพาล พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านทำอะไรผิดกับเจ้าหรือ นางเกิดความละอายเพราะคำของมหาชน จึงรับบาตรมาอีก แล้วเอาเปลือกต้มออกเททิ้ง ขัดถูบาตรด้วยผงเครื่องหอม เอาของมีรสอร่อยสี่อย่างใส่จนเต็ม แล้ววางบาตรที่สว่างด้วยเนยใส ซึ่งมีสีเหลืองเหมือนดอกบัวที่ราดไว้ข้างบน แล้วตั้งความปรารถนาว่า บิณฑบาตนี้มีแสงสว่างฉันใด ขอร่างกายของเราจงมีแสงสว่างฉันนั้นเถิด เมื่อนางได้เคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็ได้ท่องเที่ยวอยู่ในสุคติภูมิทั้งหลายเท่านั้น ในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ นางได้เกิดในเรือนของเศรษฐีมีสมบัติมาก นางจึงมีร่างกายเหม็น พวกมนุษย์พากันรังเกียจ นางเกิดความสังเวชตนเอง จึงเอาเครื่องประดับของตนขาย แล้วสร้างอิฐทองคำประดิษฐานไว้ที่พระเจดีย์ของพระพุทธเจ้า และถือเอาดอกอุบลบูชา ด้วยบุญกรรมนั้น ร่างกายของนางจึงมีกลิ่นหอมจับใจ ภพนั้นเอง นางจึงเป็นที่รักที่ชอบใจของสามี นางได้ทำกุศลตลอดชีวิต เมื่อเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้ว นางก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ แม้ในสวรรค์นั้น นางก็ได้เสวยทิพยสุขตลอดชีวิต ครั้นจุติจากสวรรค์แล้ว นางก็ได้ไปเกิดเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าพาราณสี เสวยสมบัติ เช่นสมบัติของเทวดา นางได้บำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเวลานาน เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นปรินิพพานแล้ว นางเกิดความสังเวชใจ จึงบวชเป็นดาบสนีอยู่ในพระราชอุทยาน เจริญฌานทั้งหลายแล้วไปเกิดในพรหมโลก ในพุทธกาลนี้ นางจุติจากพรหมโลกแล้ว ได้เกิดในเรือนของตระกูลพราหมณ์โกสิยโคตร ในเมืองสาคลนคร เติบโตเป็นสาวด้วยบริวารใหญ่ เจริญวัยสมควรแล้ว มารดาบิดาได้นำไปสู่ตระกูลสามี มีชื่อว่า ปิปปะผลิกุมาร ในมหาติตตถคาม เมื่อปิปปะผลิกุมารออกบวช นางจึงละโภคะกองใหญ่ออกบวชตาม ได้ตามเข้าไปอยู่อารามของเดียรถีห้าปี ต่อมานางได้บรรพชาและอุปสมบทในสำนักของพระนางมหาประชาบดีโคตมี เริ่มเจริญวิปัสสนา ไม่ช้านานก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ท่านจึงกล่าวไว้ในอุปทานว่า ในกัปที่หนึ่งแสนแห่งภัทรกัปนี้ พระพิชิตมารมีพระนามว่า ปทุมุตระ ได้เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ในครั้งนั้น ในพระนครหังสาวดี มีเศรษฐีชื่อว่า วิเทหะ เป็นผู้มีรัตนะมาก ข้าพเจ้าเป็นชายาของเขา บางครั้งเศรษฐีนั้นพร้อมทั้งบริวารได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ฟังธรรมของพระองค์ ซึ่งเป็นเหตุนำมาซึ่งความสิ้นทุกข์ทั้งปวง พระพุทธเจ้าทรงตั้งภิกษุองค์หนึ่งไว้ในตำแหน่งผู้เลิศทางธุดงค์ สามีของข้าพเจ้าได้เห็นแล้ว ได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าตลอดเจ็ดวัน แล้วซบเศียรลงแทบยุคลบาท ตั้งความปรารถนาตำแหน่งนั้นบ้าง พระพุทธเจ้าเมื่อจะให้เศรษฐีและบริวารรื่นเริงในธรรม ได้ตรัสว่า ดูก่อนลูก เธอจักได้ตำแหน่งที่ปรารถนา จงใจเย็นเถิด ในกัปที่หนึ่งแสนแต่ภัทรกัปนี้ พระศาสดาพระนามว่าโคตมะ พระศาสดาพระองค์นั้นจักมีธรรมทายาท จักมีโอรสธรรมเนรมิต จักมีสาวกนามว่ากัสสปะ เศรษฐีสามีได้ฟังพระพุทธพยากรณ์ดังนั้น ก็มีความเบิกบานใจ มีจิตประกอบด้วยเมตตา บำรุงพระพุทธเจ้าด้วยปัจจัยทั้งหลายจนตลอดชีวิต ในการนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ปรินิพพานแล้ว เศรษฐีให้เชิญญาติและมิตรมาประชุมกัน พร้อมใจกันสร้างพระสถูปสำเร็จด้วยรัตนะสูงเจ็ดโยชน์ รุ่งเรืองดังดวงอาทิตย์ ข้าพเจ้าได้ให้ช่างเจ็ดคนเอารัตนะเจ็ดอย่างทำตะเกียงขึ้นเจ็ดแสนดวง ใส่น้ำหอมให้เต็มทุกดวง ได้วางไว้ในที่นั้นๆ ลุกโพลงดังไฟไหม้ป่าอ้อ เพื่อบูชาพระคุณยิ่งใหญ่ของพระผู้อนุเคราะห์ปวงสัตว์ ข้าพเจ้าให้ช่างทำหม้อเจ็ดแสนลูก เต็มด้วยรัตนะต่างๆ มีวัตถุที่ควรบูชาอันเป็นทอง ตั้งไว้ท่ามกลางระหว่างหม้อทุกๆแปดหม้อ มีวรรณะรุ่งเรืองเหมือนพระอาทิตย์ เพื่อบูชาพระศาสดาผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ที่ประตูทั้งสี่มีเสาระเนียดล้วนไปด้วยรัตนะ ข้าพเจ้าสร้างเอาเครื่องบูชาที่น่ารื่นรมเช่นนี้ แล้วได้ถวายทานแด่พระสงฆ์ กล่าวธรรมอันประเสริฐตามกำลังจนตลอดชีวิต ได้เสวยสมบัติทั้งที่เป็นของเทวดาและมนุษย์ ท่องเที่ยวไปกับเศรษฐีนั้น เหมือนเงาไปกับตัวฉะนั้น ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดแต่ภัทรกัปนี้ พระพุทธเจ้านามว่าวิปัสสีเสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ในพระนครทุมมดี มีพราหมณ์ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ดี เป็นผู้มั่งคั่ง สมบูรณ์ด้วยคุณธรรมและทรัพย์ แต่ภายหลังกลับตกยาก ในครั้งนั้น ข้าพเจ้าเป็นพราหมณีของเขา มีใจเสมอกัน บางคราวพราหมณ์นั้นเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ฟังธรรมแล้วเบิกบานใจ ได้ถวายผ้าห่มผืนหนึ่ง แต่มีผ้านุ่งผืนเดียวกลับไปเรือน บอกข้าพเจ้าว่า แน่ เธอผู้มีบุญมาก จงอนุโมทนาเถิด ฉันได้ถวายผ้าห่มแด่พระพุทธเจ้าแล้ว ครั้งนั้นข้าพเจ้าทราบแล้วได้ประนมมืออนุโมทนาว่า ข้าแต่นาย ผ้าห่มท่านถวายดีแล้ว แต่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐผู้คงที่ พราหมณ์กับข้าพเจ้ามีความเจริญด้วยสุขสมบัติร่วมกัน ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่ ได้เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ในกรุงพาราณสีที่น่ารื่นรม ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้เป็นมเหสีของท้าวเธอ สูงกว่าพวกพระสนม เป็นที่สองของท้าวเธอ ท้าวเธอโปรดปรานข้าพเจ้า เพราะความเสน่หาอันเนื่องมาจากภพก่อนๆ พระราชานั้นทอดพระเนตรเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแปดองค์ กำลังเที่ยวบิณฑบาต ทรงเบิกบานพระทัย ได้ถวายสิ่งของอันควรแก่ข้ามาก แล้วนิมนต์ไว้ ทรงสร้าง มนตปรัตนะผสมด้วยทองงดงามสูงหนึ่งร้อยศอก ทรงเลื่อมใสให้นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหมดมาถวายทานด้วยพระองค์เอง แม้ครั้งนั้นข้าพเจ้าก็ได้ถวายทานร่วมกับพระเจ้ากาสีด้วย ท้าวเธอพร้อมทั้งพระพาดามาเกิดในตระกูล กุตตมพีผู้มั่งคั่ง และมีความสุข ข้าพเจ้าเป็นภรรยาของพราหมณ์ผู้พี่ น้องชายของสามี เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วเอาอาหารของพี่ชายถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อพี่ชายมาได้บอกว่า พระปัจเจกพุทธเจ้ามิได้ยินดีทาน ขณะนั้นข้าพเจ้าก็ได้ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ส่วนสามีของข้าพเจ้าก็ได้ถวายอาหารควรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ในเวลานั้นข้าพเจ้าโกรธ ได้เททานของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นเสีย ได้ถวายบาตรที่เต็มไปด้วยเปลือกต้มแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้คงที่นั้น ครั้งข้าพเจ้าเห็นสามีมีหน้าแสดงว่าสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ารู้สึกสลดใจมาก สามีของข้าพเจ้ารับเอาบาตรแล้วเอาน้ำหอมอย่างดีล้างบาตรให้สะอาด ข้าพเจ้ามีจิตยินดีเลื่อมใส ได้ถวายน้ำตาลกรวดกับเปรียงจนเต็มบาตร ข้าพเจ้าไปเกิดในภพไหนๆก็มีรูปงาม เพราะได้ถวายทาน แต่ก็มีกลิ่นตัวเหม็น เพราะทำกรรมไม่ดี หยาบหยามพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อสามีสร้างพระเจดีย์แห่งพระกัสสปะพุทธเจ้าเสร็จแล้ว ข้าพเจ้ามีความยินดีเอาแผ่นอิฐนั้นชุบจนเปียกด้วยน้ำหอมที่เกิดจากเครื่องหอมสี่อย่างแล้วร่วมก่อด้วย ด้วยบุญกรรมนั้นจึงพ้นโทษที่มีกลิ่นตัวเหม็น ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมบุญกับสามีเป็นพิเศษ เมื่อสามีของข้าพเจ้าไปเกิดในแคว้นกาสี มีพระนามว่าสุมิตะ ข้าพเจ้าก็ได้เป็นภรรยาของเขา เจริญด้วยสุขสมบัติ เป็นที่รักของสามี ครั้งนั้นสามีได้ถวายผ้าโพกศีรษะเนื้อดี แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า แม้ข้าพเจ้าก็มีส่วนในการอนุโมทนาทานนั้นด้วย เมื่อสามีไปเกิดในกำเนิดชาวโกสิยะ แคว้นกาสี สามีพร้อมกับชาวโกสิยะห้าร้อยคนได้บำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยองค์ อาราธนาพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นให้อยู่จำพรรษาตลอดไตรมาส และได้ถวายไตรจีวร ข้าพเจ้าก็ได้ร่วมบุญกรรมนั้นด้วย เมื่อท้าวกาละจากภพนั้นแล้วก็ได้มาเกิดเป็นพระราชาพระนามว่านันทะ มีพระอิสริยยศยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าก็ได้เป็นพระมเหสีของท้าวเธอ เป็นผู้มีความมั่งคั่งด้วยกามสุขทุกอย่าง เมื่อเคลื่อนจากภพนั้นแล้ว พระเจ้านันทะ ก็ได้เกิดเป็นพระเจ้าพรหมทัต ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน ข้าพเจ้ากับพระเจ้าพรหมทัตได้อาราธนาพระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยองค์ ผู้เป็นพระโอรสของพระนางปทุมวดีให้อยู่ในพระราชอุทยาน และบำรุงพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น ผู้ปรินิพพานแล้วจนตลอดชีวิต ภายหลังบวชแล้วเจริญอัปปมะมัญญา ได้ไปสู่พรหมโลกด้วยกันทั้งสอง ครั้นจุติจากพรหมโลก สามีของข้าพเจ้าเกิดเป็นพราหมณ์ มีชื่อว่า ปิปปะผลิ บิดาเป็นพราหมณ์โกศิยโคตร ส่วนข้าพเจ้าเกิดเป็นธิดาของพราหมณ์มีชื่อว่าปิลานี ที่เมืองมัทธชนบทในสากลบุรี พราหมณ์สามีไปตรวจดูงานบางคราว เห็นสัตว์ทั้งหลายที่ถูกกากัดกินแล้วเกิดความสลดใจ ครั้งนั้นข้าพเจ้าเอาเมล็ดงาออกผึ่งแดด เห็นมีหนอนกัดกินอยู่เกิดความสลดใจ ในครั้งนั้นพราหมณ์สามีออกบวช ข้าพเจ้าจึงออกบวชตาม อยู่ในสำนักปริพาชกห้าปี เมื่อพระนางมหาประชาบดีโคตมี ทรงผนวดแล้ว ข้าพเจ้าเข้าไปหาท่าน ครั้นบวชแล้วไม่นานก็ได้บรรลุอรหัต เรามีพระมหากัสสปะผู้มีสิริเป็นกัลยาณมิตร เราทั้งสองเห็นโทษในโลกแล้วออกบวช ฝึกตนแล้ว ข้าพเจ้าเผากิเลส ถอนภพได้แล้ว บรรลุวิชชาสาม ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าทำให้แจ้งแล้ว ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว พระภัททกาปิลานีเถรีเมื่อบรรลุพระอรหันต์แล้วได้เป็นผู้มีความชำนาญอย่างเชี่ยวชาญ ในปุเพนิวาสานุสติญาณเพราะได้สร้างสมบุญบารมีไว้ในภพนั้นๆ การต่อมาพระศาสดาประทับท่ามกลางสงฆ์ ทรงตั้งพระเถรีไว้ในตำแหน่งเป็นเลิศของภิกษุทั้งหลายผู้ทรงระลึกชาติได้ นี่คือเรื่องเล่า อรรถกถาภัททกาปิลานีเถรีคาถาจากพระไตรปิฎกและอรรถกถาเล่มที่ห้าสิบสี่หน้าหนึ่งร้อยสิบห้า